เมนูวันนี้คือตำเส้นเล็กกุ้งสดใส่หมูยอยั่วๆเลยจ้า ก่อนอื่นไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีเส้นเล็กตราดอกบัว กุ้งขาว หมูยอ ผักกาด ผักชีใบเลื่อย พริก มะนาว มะเขือเทศ น้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำตาลปี๊บ ผงชูรส ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากใส่อะไรเพิ่มเติมก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีการทำขั้นตอนแรกไปดูกันเลยค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบกันให้พร้อมนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำกุ้งมาแกะเปลือกให้หมดทุกตัว โดยเราจะไม่ใช้ส่วนหัวของมันนะคะ หลังจากนั้นก็อย่าลืมผ่าหลังกุ้งนะคะ เราต้องผ่าเอาเส้นดำหลังกุ้งออกให้หมด เสร็จแล้วเราก็จะมาล้างด้วยเกลือเพื่อที่จะไม่ให้มันคาวนะคะ ขออภัยในความที่ไม่ใส่ถุงมือด้วยนะคะทำกินกันเองค่ะ งดดราม่านะคะ ต่อไปเราก็จะมาเทโซดา เพื่อที่จะให้กุ้งกรอบและเด้งอร่อยน่ากิน เสร็จแล้วเราก็ต้องโปะด้วยน้ำแข็งนะคะ เพื่อที่จะให้มันเด้งๆดึงๆ ต่อไปนะคะเราก็จะนำหมูยอมาลวก พอลวกสุกได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้นะคะ หลังจากนั้นก็นำกุ้งมาลวกสะดุ้งน้ำพอให้มันสุกๆเด้งๆ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้เหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำเส้นเล็กมาลวก โดยเส้นเล็กที่เราใช้นะคะ จะเป็นเส้นเล็กตราดอกบัว จะให้ความเหนียวนุ่มเป็นพิเศษ ค่ะ พอเราลวกเสร็จนะคะ เราก็เอามาแช่ไว้ในน้ำแข็งเพื่อที่จะไม่ให้มันจับตัวเป็นก้อนและติดกันค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะมาเข้าสู่วิธีการปรุงแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่พริกลงไปตำให้ละเอียดละเอียดค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ หลังจากนั้นก็เติมปลาร้านัวๆของเรา ปลาร้ายี่ห้อนี้จะแซ่บเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าขอไม่บอกชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะว่าสปอนไม่เข้าค่ะ หลังจากนั้นก็เติม น้ำมะนาวลงไปยั่วเลยค่ะ เอาตามความชอบ ชอบเปรี้ยวแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะเยอะๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาสักหยดสองหยดพอเป็นพิธี แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปตำเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่หมูยอของเราลงไป แล้วก็ตามด้วย กุ้งเด้งๆของเราลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เติมเส้นเล็กของเราลงไป สังเกตนะคะว่าเส้นของเราจะเหนียวนุ่มเป็นพิเศษ แต่จะไม่ติดกันเป็นก้อนเพราะเราแช่น้ำเย็นไว้ แล้วก็คลุกเคล้าให้น้ำปลาร้าของเรา เข้าลงไปในเส้นแล้วก็กุ้งหมูยอเลยค่ะ จังหวะนี้น้ำลายไหลเวอร์ แล้วก็ใส่ ผักชีฝรั่งลงไปให้หอมๆนะคะ แล้วเราก็มาจัดจานกันนะคะ เทส้มตำเส้นเล็กของเราลงไปเลยค่ะ น่ากินป้าน่ากินเวอร์ดูดีจุกๆเครื่องแน่นๆ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปสามสาวทำอาหารสุดแซ่บนะคะ กับเมนูตำเส้นเล็กสุดแซ่บขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ